สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โหเอาอะไรให้เต่ากินครับตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น อาหารเซิร์ฟครับ
อาหารเซิร์ฟคืออาหาร
อาหารเสริมนั่นเองครับผม
<laughs> นี่คือ
อันนี้ผมจะให้ปีละ1 ครั้งครับเพราะว่ามันงอกปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง อ๋อ
<laughs>
นี่คืออาหารแบบดีที่สุดของเต่าเลยนะครับ
อันนี้เสริมวิตามินครับนี่มั้นชอบครับผม
โอ โปรตีน ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ฮะ
โอ้โหกินด้วยครับผมจริงๆครับผมนี่ ทำเป็นเล่นไป
นี่ครับ
จริงๆเต่าพวกนี้นะครับเขาอยู่ในทวีปแอฟริกาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
คือตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแต่พวกกระบองเพชรหรือว่าพวก
อ่า
ไอ้คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตรงเนี้ยเราอยู่นะครับผมนี่ โอ้โหลองสังเกตดูว่าเต่านะครับเขามีความชอบเป็นพิเศษนะครับผมนี่
ใช่ครับ
ปกติจะกินหญ้านะครับแต่วันนี้
อ่า
ช่วงนี้นะครับถ้าตรงนี้มีนะครับเพื่อนๆมีใครสนใจทักมาได้นะครับ
ครับผมพิกัดแม่วางครับ
มีแล้วต้องการให้พี่ไกด์จำกัดกำจัดมันนะครับ
<laughs>
เราจะกำจัดโดยการให้เต่าเรากินโอ้โหครับผมเนี่ยแวบเดียว
หมดเลยครับ
ยอกไปเกือบหมดก้านแล้วครับผม
ครับผมอันนี้มันผม
โอ้ตอนนี้เขาผสมพันธุ์กันแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือตอนเนี้ย ผมมันตะวันจะตกแล้วตอนนี้มันเข้าแรงแล้วครับมันกำลังจะเข้าที่หลับที่นอนมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมครับ อ๋อจริงๆนี่เดี๋ยวเขาจะมาตื่นมาคิดเอง
ใช่ครับผมก็เอาไว้เผื่อพรุ่งนี้เลยนะครับ
นี่ครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูโซนโน้นครับผม
นี่
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
จับได้ครับจับได้ นี่มี เกือบ40ครับ
40 ตัวนะครับผมเพื่อนใครสนใจอยากจะได้เต่ายักษ์ซูกาต้า
ใช่ครับผม
หรือว่าเต่าแอฟริกา
ไม่ลงมา
พาไปเลี้ยง พาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะครับให้เด็กๆนะครับ
นี่
เวลาลูกเกิด
ไม่มีกลิ่นนะพี่หนุ่ม
ไม่มีกลิ่นเลยผมเข้ามาผมไม่ได้กลิ่นเลยแทบไม่ได้กลิ่นเลย
ที่นี่ไม่มีกลิ่นนะ สูดหายใจได้แบบเต็มปอด
โอ้ยผมแบบ
เสียงไม่ส่งเสียงดัง
แล้วที่เขาบอกว่าเหม็นขี้เต่านี่คือเหม็นตรงไหนฮะขี้เต่า
อันนั้นน่าจะเป็นคนครับผม <laughs> อันนี้คือไม่มีกลิ่นนะครับไม่ส่งเสียงไม่กัดนะครับเด็กๆสามารถเลี้ยงได้
ไม่มีกลิ่นครับ เนี่ย
สามารถซื้อเอาไปแต่ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มขึ้นรูปให้นะครับ
ใช่ใช่ เหมือนประเทศจีนเนาะที่เขาคนจีนเนี่ยเขาจะ
นี่ ไม่กัดนะครับเดี๋ยวสังเกตนะไม่กัดนะครับนี่ไม่กัด
คน จีนนะครับเขาจะให้ลูกเขา เวลาลูกเขาเกิดเขาจะเอาเนี่ยมาเป็นตัวแรกเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้เขาดื้อเนาะเขาก็เลยแบบ
อันนี้ตกใจครับตกใจ
ตกใจหรือว่าเขาแบบกลัวเราจะแย่งอาหารเขา
ใช่ครับนี่อันนี้ก็จะเป็น
แต่ทุกตัวก็จะนอนละ
ตัวใหญ่ๆครับอันนี้เป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้เป็นหมดนะครับเพื่อนๆไม่ได้ว่าตายแล้ว เต่าเป็นทุกตัว
เจมส์ไปเอาไอ้ตัวนั่นมา
นี่
สองตัวนั่นน่ะ เดี๋ยวผมมีโชว์นะฮะ นี่ผมก็จะชอบนะครับเวลาผมไม่ได้ทำ
คลิปอะไรใช่
คลิปนะครับแล้วผมก็จะมาเป็นเกษตรกรคนหนึ่งนะครับซึ่งผมก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเต่านะครับผมช้าๆเหมือนเต่านะครับ
ชีวิตอยู่กับนะฮะ นี่
จะรีบไม่ได้นะครับผม
ชีวิตเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้อยู่ใน
ไม่ต้องรีบนะครับผม
จังหวะของเขา
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่หลับที่นอนมันนะครับผมก็จะมีเวลานะฮะผมก็จะ มานอนอยู่ตรงนี้นะครับผมมาดูว่าเอ๊ะวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างนะครับผม
เพราะว่ามันไม่เหม็น
ไม่เหม็นครับผม
นะฮะ ไม่เหม็นเลยคอกเต่าไม่เหม็นครับผม
ไม่เหม็นครับไม่เหม็นไม่เหม็น นี่ครับ
นี่ครับผม
นี่อันนี้ไซส์ประมาณ 1 ปี
1 ปีจะขนาดนี้
นะครับอันนี้ประมาณ 6 เดือน แต่จริงๆมันจะเล็กกว่านี้นะครับ
6 เดือน อ่าฮะ
ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์นะ เบอร์ 0990055538 นะครับ
อีกทีนึงครับผมช้าๆครับผม
09 099 005 5538 มาติดต่อได้นะฮะนี่เลย
ใครอยากจะได้ลูกเต่าไม่แพง
หมดเลยครับผม
บอกว่าไม่แพง
ผมผลิตมาทุกปีหมด ตอนนี้เหลือแค่2ตัวนั่นแหละนะฮะ
นี่นะครับผมเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับ
เทคนิคง่ายๆคือ
ดู
เด็กๆถือได้
จับได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่
จับได้ จับได้
โอ
เห็นไหมครับผม
้
พี่หนุ่มเอาไปไหมฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณ 12,000 ครับ
12,000 นะครับผม
อันนี้ประมาณ 6,000 ฮะ
โอ้โหนี่ครับผมอ่ะใครสนใจแต่ตัวเล็กกว่านี้ราคาก็
ครับผม
พันต้นๆนะครับผมมา
ครับผม เทคนิคการดู จะยาวๆเลยเนาะ เทคนิคการดูคนที่เล่นเต่านะครับเขาจะดูกันที่กระดองนะครับ
กระดอง
กระดองตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า454 454คืออะไรครับ1 2 3 4ด้านข้าง
ด้านข้างสี่
และตรงกลางของมันก็จะเป็น1
กลาง
2 3 4 5ด้านข้างก็คือ4
ห้า
1 2 3 4 อันนี้คือไซส์ปกติที่เขาเล่นกัน
อ่าฮะ ปกติ ครับผม
นะครับแต่ว่ามันจะมีกระดองเพชร
โอ้
ราคาก็จะขึ้นไปอีกนะครับผมจากปกติเริ่มต้นที่
อ่าฮะโดด
1,500 เนาะ
อ่าฮะ
ถ้าได้กระดองเพชรก็จะขึ้นต้นที่ 10,000 เลย
โอ้โห
จากเกิดมาปุ๊บนะครับความสนุกของมันยิ่งตัวใหญ่นะครับก็ยิ่งมีราคาขึ้นไปอีกนะครับผม
อือฮึ ยิ่งรู้ว่าตัวเป็นเพศอะไรเมียใช่ไหม
ถ้าเป็นเพศเมียนะครับจากราคาปกติก็คือประมาณ 30,000 นะฮะจะขยับเป็น
อ่าฮะ
60,000 ทันทีนะครับผม
โอ้โหถ้าเป็นเมียนะครับถ้าเป็นเพศผู้หญิงนะครับ
ใช่ครับ
เพศแม่นะครับ
นี่เลยนะฮะ
เนี่ยนี่ปล่อยแล้วครับปล่อยละนี่
นี่ครับ ก็สามารถ เลี้ยงได้ครับนี่
เนี่ย เด็กๆก็อยู่ได้กับมัน
ได้ใช่ครับไม่กัดนะครับไม่กัด
น่าไม่กัดนะครับใครว่างๆมาดูสวนสัตว์ได้นะครับตรงนี้เป็นสวนสัตว์ของพี่ไก่
<laughs> อันนี้เป็นฟาร์มปิดนะครับผมมีแต่พี่หนุ่มคนนั้นนะที่เข้ามาได้นะครับ
ก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับตรงนี้
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้เวลามันจะ
<laughs> ฮะ โอ้โห
มาฉี่มาอึนะครับแต่มันไม่มีกลิ่นนะครับผมไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
เข้าใจแต่มันกินน้ำไหมครับ
กินครับผมกินแต่อันนี้คือ น้ำมันจะอยู่มีน้ำในตัวครับเนี่ยมันชอบกินมาก
มีน้ำในตัวอ่าฮะ
นี่ผมเพิ่งไปเกี่ยวมา
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
อันนี้ตัวผู้ครับตัวผู้สังเกตได้ง่ายๆเลยนะฮะ
เนี่ย
ตัวผู้อันนี้
โอ้ย
คือผมเนี่ยไอตัวนี้คือชุดแรกที่ผมซื้อมา
หนักมาก
เป็นคู่แรกนะครับใน 3-4 ปีที่แล้วนะครับ 4 ปีที่แล้วผมซื้อมาเป็นคู่แรกนี่คือชื่อว่า
อือฮึ อ่าฮะ
มั่งนะครับฟาร์มผมชื่อว่ามั่งมี
อือฮึ
ตัวนี้คือชื่อมั่งแต่ตัวมีน่าจะเข้าตรงนั้นละตัวผู้สังเกตง่ายๆนะฮะ
โอ้โห
หนักมาก อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะเว้า เห็นไหมครับ
เป็นลายนะครับผม
มันจะเว้านะฮะ เวลามันขึ้นของตัวเมียมันก็จะขึ้นพอดี
อ่าฮะพอดี
มันจะเว้า
มันแตกไหมครับมันมีรอยแตกด้วยนะ
ใช่ครับผม มันเหมือนกับหลังคาครับผม
โอ้
เขามีความรู้สึกนะครับ
เรายาได้ไหม เราใช้ไอ อิกซี่อะไรอะไรซีซีซีเอาฟอกมันอ่ะ
น่าจะไม่ได้ครับผม เวลาเอาขึ้นตัวเมียแต่ตัวเมียเนี่ยถ้าดูสังเกตง่ายๆคือ
อ่าฮะ
ท้องมันจะเรียบนะครับแต่ต้องรู้ประมาณ5
อ่าฮะ
ปีขึ้นนะครับ จะรู้เพศ
นี่ ถ้าตัวอย่างนี้ประมาณกี่หมื่นครับ
5 ปี อันนี้ก็ถ้ารู้ว่ามันไม่เป็นหมันครับ ก็ประมาณ3-4 หมื่นนะฮะ
อ่าฮะถ้าไม่เป็นหมัน แต่ถ้าเป็นหมันถ้ารู้ว่าเป็นหมันปุ๊บก็ตกเลย
เป็นหมันก็เอาใช่ครับผม ก็เอาไปให้เขาเรียกว่า
แปลงเพศ
<laughs> ไม่เอาให้กับร้านกาแฟอะไรพวกนี้ครับผมเขาจะรับซื้อ
ร้านกาแฟเขาก็จะไป
เอาไปโชว์อย่างนี้
เอาไปโชว์
นี่ไม่รบกวนละ
แล้วไปปล่อยโชว์นะครับถ้าเป็นเพศ
ใช่ครับผม โอ้น้ำหนักหนักมากครับตัวนี้
โอ้นี่ครับผมนี่
หนักจริงๆ
แต่ถ้ารู้ว่าเป็นตัวเมียปุ๊บเนี่ย ราคาเป็น70,000นะครับ เนี่ย ตัวนั้นนะ70,000แน่นอนโอ้โหโดน
นี่ครับผมอันนี้ไปเก็บไปเลยนะ
นี่
ก็เหยียบเต่าเหรอ
ไม่รู้ ไม่ทันเหยียบ
นี่ครับก็อารมณ์ประมาณนี้ครับพี่หนุ่มชีวิตของผมนะไกด์12
แค่ตกใจเฉยๆ เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ใครสนใจ
พี่หนุ่มสนใจไหมครับผม
ก็เดี๋ยวจะไปสักคู่หนึ่งนะครับผม
โอเคได้ครับ เดี๋ยวลดพิเศษให้เลย
เนาะเดี๋ยวแพ็คไป <laughs> แพ็คไปเลย
เดี๋ยวส่ง ครับผม
ไปรษณีย์นะครับผม ไปที่พร้าวเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงบนดอยครับ
สบายใจเนาะพี่หนุ่มเนาะ
สบายใจครับผมโอเค
<laughs>